เงินเข้าสามกลุ่มวันอังคารที่ สิบ มกราคม สองห้าหกหก นี้ก็เป็นเงินช่วยเหลือเบี้ยยังชีพเงินอุดหนุนประจำเดือนมกราคม สองห้าหกหก กลุ่มที่หนึ่ง เบี้ยผู้สูงอายุได้ในอัตราเหมือนเดิม หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้ แปดร้อย บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน บาท ยังคงได้รับในอัตราเดิมสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ รายการที่สอง เบี้ยผู้พิการ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุ ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีได้ หนึ่งพัน บาท และผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปได้ แปดร้อย บาท และกลุ่มที่สาม เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ในครอบครัวรายได้น้อยนะครับ ก็จะได้ตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงเด็กอายุ หก ขวบนะครับ หกร้อย บาทต่อเด็ก หนึ่ง คน ท่านที่เคยได้รับอยู่แล้วก็ได้รับต่อเนื่องไปจนถึงเด็กของท่านอายุ หก ขวบเต็ม พอ หก ขวบเต็มปั๊บก็จะไม่ได้รับแล้วนะครับ ก็ต้องให้สิทธิ์กับลูกหลานของท่านอื่นนะครับ ส่วนท่านที่ มีลูกหลานเป็นเด็กแรกเกิดนะครับ อายุยังไม่เกิน หก ขวบ และยังไม่เคยไปลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาท และเด็กอยู่ในครอบครัวรายได้น้อยนะครับ ก็สามารถไปลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินได้นะครับ ก็เด็กอาศัยอยู่จริงในพื้นที่ไหน ก็ขอให้ผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายที่เป็นคนดูแลเด็กจริงๆ อยู่ในพื้นที่ไหน ให้ไปลงทะเบียนในพื้นที่นั้น ลงทะเบียนได้ที่เทศบาล อบต.นะครับ หรือว่าถ้าอยู่ในกรุงเทพก็ไปที่สำนักงานเขตนะครับ และทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีแบบฟอร์มให้ท่านกรอกข้อมูลนะครับ จากนั้นก็จะมีการตรวจสอบว่า ครอบครัวของท่าน ครอบครัวที่เด็กอาศัยอยู่นั้นเป็นครอบครัวรายได้น้อยจริงหรือไม่นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีหลักเกณฑ์ว่า ค่าเฉลี่ยต่อคนต่อปีในครอบครัวที่เด็กอยู่ต้องมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีนะครับ อย่างสมมติ อย่างสมมติเด็กอยู่กับ พ่อแม่เนี่ยก็จะดูว่าทั้งบ้านเนี่ยอยู่กันกี่คนรวมทั้งเด็กด้วยสมมุติอยู่กัน สี่คนนะมีพ่อแม่มีเด็กแล้วก็มีพี่น้องอีกนะครับก็จะนำรายได้ของทุกคนในบ้านนะครับก็คือสมมุติพ่อมีรายได้รวมทั้งปีเท่าไหร่แม่มีรายได้รวมทั้งปีเท่าไหร่ถ้าเด็กสองคนเป็นพี่น้องกันเรียนอยู่รายได้ก็คือเป็นศูนย์ก็จะนำรายได้ของพ่อกับแม่มาบวกกันแล้วก็มาหารจำนวนคนในบ้านก็คือสี่คนหารสี่จากนั้นหารแล้วเนี่ยก็จะได้ค่าเฉลี่ยของรายได้ต่อคนต่อปีในครัวเรือนหากคิดแล้วไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เด็กก็จะได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหกร้อยบาทต่อเดือนได้ตั้งนับตั้งแต่เดือนที่ไปลงทะเบียนนะครับได้ไปจนถึงเด็กอายุหกขวบเต็มแต่ก็อาจจะใช้เวลาในการตรวจสอบประมาณ สามถึงสี่ เดือนแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับหากผ่านแล้วก็จะได้นับตั้งแต่เดือนที่ไปลงทะเบียนเลยอย่างสมมติไปลงทะเบียนในเดือนมกราคมเนี่ยเขาอาจจะตรวจสอบ สองถึงสาม เดือนอาจจะแจ้งผลเดือนเมษายนว่าท่านได้รับสิทธิ์แล้วก็จะโอนเงินย้อนหลังให้นับตั้งแต่เดือนมกราคมเลยเดือนละหกร้อย หกร้อย หกร้อยก็คูณกันไปและก็จะได้ต่อเนื่องไปจนถึงเด็กอายุหกขวบเต็ม นี่คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหกร้อยบาทนะครับทั้งสามกลุ่มนะครับเงินโอนเข้าบัญชีวันอังคารที่ สิบ มกราคม สองห้าหกหก นี้ เบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดครับ